สวัสดีครับ ที่สถานีรถไฟสุพรรณบุรีนะฮะ มี ซากรถนะครับ เรียกว่าซากรถ นะฮะเป็นชิ้นส่วนของรถจักรไอน้ำ นี่นะฮะเป็นหม้อ หม้อต้มน้ำนะฮะของหัวรถจักรไอน้ำน่าจะเป็นของ Pacific หรือมิกาโดนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน จะเป็นแบบ ถังต้มน้ำนะฮะเป็นท่อไฟ นะฮะสองถังนะครับ น่าจะเป็นของรถคันที่ใช้อยู่นี่แหละ แต่ว่าดัดแปลงเป็นน้ำมันเตาแล้วก็เลยถอดถังเอามาตอนนี้เก็บไว้อยู่ที่สุพรรณบุรีนะฮะ ก็ดูแบบค่อนข้างจะใหญ่โตพอสมควรนะฮะ นะ แล้วก็รถบทตรถแคร่เปล่าของรถบทตอีกหลายคันเลยที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ ตอนนี้นะครับทีมงานกำลัง ล้างหน้าล้างตาทำความสะอาด รถดีเซลรางแดวูนะฮะเพื่อ จะได้รูปสวยๆนะครับ เราจะได้ถ่ายรูปกัน นะฮะ นี่นะฮะหมายเลขสองห้าสองหกนะครับ นี่คือทีมงาน ชมรมคนรักรถดีเซลรางนะฮะนี่นะฮะรักไม่รักก็ดูเอาเองนะฮะ นี่นะครับรักไม่รักก็ดูเอาเองนะครับ นี่ นี่นะครับสวยงามนะครับ